ชุดยิงจรวดอลูมิเนียมโปรไฟล์ Premium ช่วยส่งเสริมความเข้าใจหลักการกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เสริมสร้างทักษะการประดิษฐ์และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยพัฒนาสินค้าร่วมกับอาจารย์จากโรงเรียนชั้นนำอันดับหนึ่งทางด้านวิทยาศาสตร์ และผลิตโดยทีมงานคุณภาพจากบริษัท TEACHTECH ตัวสินค้าไม่ได้มีดีแค่ชื่อ แต่ Premium จริงๆ เพราะตัวโครงสร้างทำจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ แข็งแรงทนทาน สะดุดตา ไม่เป็นสนิม ชุดปล่อยจรวดเป็นแบบข้อต่อ copper ป้องกันการรั่วซึม สามารถปรับมุมองศาการยิงได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศา พร้อมเกจวัดแรงดันที่ฐาน เรียกได้ว่า Premium แบบสุดๆ และส่วนประกอบ detail แต่ละชิ้นจะมีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ แข็งแรง สวยงาม และไม่เป็นสนิม สอง ฐานรองจรวดขวดน้ำ ทำจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ยาวไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร และ สาม จุดล็อกและปล่อยจรวดจะเป็นข้อต่อ copper ซึ่งจะช่วยป้องกันการรั่วซึมของน้ำและอากาศได้เป็นอย่างดี และ สี่ สายเบรกมือพร้อมปลอกหุ้ม ความยาวไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร สำหรับปล่อยจรวดขวดน้ำ ห้า จุดเติมลม สำหรับเติมลมเข้าในขวดจรวดขวดน้ำ และ หก วาล์วปล่อยลม สำหรับปล่อยลมที่เติมเข้าไปแล้วออกได้ เจ็ด เกจวัดแรงดัน สามารถวัดแรงดันได้ไม่น้อยกว่า สิบ บาร์ หรือ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ แปด ที่วัดมุม ช่วยในการปรับองศาการยิง เก้า ที่สูบลม เป็นแบบใช้เท้าเหยียบเพื่อปั๊มลม ซึ่งจะมาพร้อมกับเกจวัดแรงดันในตัว สิบ ฝาอัดแก๊สชนิดพลาสติก เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้เชื่อมต่อระหว่างปากขวดของจรวดขวดน้ำเข้ากับตัวปล่อยจรวดบนชุดยิง และวิธีการทดลองและการใช้งานอุปกรณ์จะน่าสนุกขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เราเติมน้ำในจรวดขวดน้ำตามอัตราส่วนที่เหมาะสม หรือตามความต้องการของผู้ใช้งาน จากนั้นนำฝาอัดแก๊สชนิดพลาสติกมาหมุนปิดให้แน่น ขั้นตอนที่สอง นำไปประกอบเข้ากับชุดปล่อยจรวดที่เป็นข้อต่อ copper ในระหว่างที่ใส่ให้กดเบรกมือเพื่อให้ตัวข้อต่อ copper เปิดออก ใส่ให้แน่นแล้วปล่อยเบรกมือ พร้อมกับดันข้อต่อ copper ให้ปิดในลักษณะเดิม ขั้นตอนที่สาม ปรับองศาในการยิงตามความต้องการของผู้ใช้งาน สามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศาเลยครับ โดยสามารถดูได้จากสเกลบนที่วัดมุมได้เลยครับ ขั้นตอนที่ สี่ เติมลมเพื่อเพิ่มความดันอากาศภายในขวดด้วยที่สูบลม ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มความดันอากาศได้ตามต้องการ โดยดูจากหน้าปัดเกจวัดแรงดันได้เลย และขั้นตอนที่ ห้า ขั้นตอนสุดท้าย เลือกทิศทางที่จะยิง จากนั้นปล่อยจรวดขวดน้ำโดยการกดที่เบรกมือครับ เพียงเท่านี้การทดลองที่แสนน่าเบื่อก็จะสนุกขึ้นมาในทันทีเลยครับ ไม่ว่าการเรียนจะน่าเบื่อแค่ไหน แต่ถ้าคุณใช้ชุดยิงจรวดอลูมิเนียมโปรไฟล์ Premium ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ รับรองว่าการเรียนการสอนที่สุดแสนจะธรรมดาจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป เพราะคุณจะได้ทั้งความรู้ในเรื่องแรง มวล และการเคลื่อนที่แบบครบหลักสูตรภายในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลย และยังใช้เป็นกิจกรรมในการแข่งขันที่เกี่ยวข้องได้อีก เรียกได้ว่าเป็นการเรียนที่ได้ทดลองจริง ทำจริง และเข้าใจจริงๆ อย่างแน่นอนครับ และถ้าคุณสนใจอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เอาไว้ใช้สำหรับสื่อการเรียนการสอนที่ได้คุณภาพและผ่านมาตรฐาน สามารถติดต่อช่องทางการสั่งซื้อได้ดังต่อไปนี้เลยครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีชเทค ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ไลน์ แอท ทีชเทค เฟซบุ๊ก ทีชเทค และ YouTube TEACHTECH Channel ครับ